สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถตักเป็นขนาดสองคิวนะครับ ขนาดเมื่อกี้สองคิวอ่าเป็นยี่ห้อ HITACHI นะครับ ตัวนี้นะครับจะชื่อรุ่น HITACHI LX หนึ่งร้อย สอง ซี นะครับ เนี่ยนะครับ เป็น HITACHI นะครับ ขนาดสองคิวนะครับ เดี๋ยวเราดูเนื้อบุ้งกี่กันก่อนนะฮะ เนี่ยนะครับ บุ้งกี่เขาก็สวยเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อเต็มๆนะครับ เป็นบุ้งกี่ขนาดสองคิวนะครับ อ่ารถตักล้อยางของ HITACHI นะครับ ตัวนี้ อ่า สวยงามนะครับ แล้วก็หัวเก๋งนะครับ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานใช้งานดันหิมะมานะครับ หัวเก๋งก็จะเป็นหัวเก๋งแบบใหญ่นะครับ อ่า มีที่นั่งสำหรับสองคนนะครับ คนหนึ่งขับนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเอาไว้นั่งดูทางนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่จะเป็นด้านหลังของเนื้อบุ้งกี่นะครับ นะฮะ ช่วงแขนก็จะไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ อ่า เนื้อเหล็กเต็มๆนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็ขนาดยางของเขานะครับ ขนาดยางก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของรถตักไซส์นี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยางขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยนะครับ สภาพยางดอกยางเขาก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ใช้งานได้กันยาวๆนะครับ นะครับ หัวเก๋งใหญ่นะครับ อ่า HITACHI นะครับ รถสวยนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าสิบวันที่สิบมีนานะครับ นี่นะครับ อ่า นี่ครับ ยางดอกยางเขายังเหลือเยอะอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ครับ HITACHI นะครับ นี่ก็เป็นเวทท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับซูมไปดูที่แผงหม้อน้ำนะครับ ก็ยังถือว่าสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยบุบเลยนะครับ นะครับ เราใช้งานดันหิมะมานะครับ อ่า งานดันหิมะก็จะไม่หนักเหมือนกับงานตักหินตักทรายนะครับ งานหิมะจะเป็นงานเบานะครับ ใช้งานแค่ดันหิมะนะครับ นี่นะครับ สภาพยางก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ยาวๆเลยนะฮะ นะครับ แล้วแขนฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่มีรอยร้าวรอยดามของเนื้อแขนนะครับ ก็ เนื้อบุ้งกี่ก็เต็มๆนะครับ ครับสภาพเพลานะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับที่ร้านจะเป็นสไตล์ขายรถสีเดิมๆนะครับ เวลาลูกค้ามาดูเนี่ยก็จะสามารถดูได้ง่ายนะครับเข้าใจสภาพรถ เดิมๆของมันนะครับก็จะดูง่ายนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของหัวเก๋งกันบ้างครับผม อ่าขึ้นมาในส่วนของหัวเก๋งนะครับเนี่ยนะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับก็จะมีสองที่นั่งนะครับสำหรับรถหัวเก๋งใหญ่รถงานดันหิมะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพของเขานะครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของฝาเครื่องนะครับ สภาพก็ไม่ได้ผุมากมายนะครับเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ นี่นะครับ control จะเป็น control คู่นะครับแต่ว่า control ด้านขวามือสุดของผมเนี่ยจะเป็นตัวคุมผานดันนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปหน้าคลิปนะครับว่าตัวนี้มันใช้งานดันหิมะมานะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นฐานฐานดันแบบนี้ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นมุ้งกี่แบบนี้ก็ได้นะครับเขาจะมีวาล์ว สายไฮดรอลิกเพิ่มมาอันนึงนะครับ สำหรับตัวคุมผานดันนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นหน้าจอของเขานะครับHITACHIนะครับ ครับหน้าจอก็ถือว่าใหม่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยปีเขาจะเทียบเท่ากับโคมัสุ สองร้อยขีดสาม นะครับเนี่ยนะครับอันนี้ตอนผมเหยียบคันเร่งก็จะ เป็นเกอย่างนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องก็เบิ้ลได้นิ่งๆเลยนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ นะครับปุ่มเบรกมือแบบใหม่นะครับเป็นเอ่อเป็นแบบไฟฟ้านะครับแบบกดนะครับเพิ่มความสะดวกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากดูคลิปวิดีโอการทำงานของคันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นคลิปรีวิวเดินรอบคันนะครับรูปละเอียดก็สามารถทักมาที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับเช่นเคยนะฮะหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับโทรมาหรือทักไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปรายละเอียดของคันนี้ส่งให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนถัดไปครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับพอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์ของ Hino นะครับทุกคน อ่าเนี่ยนะครับก็สภาพก็โดยรวมก็ถือว่าเครื่องยนต์สวยเลยนะครับสภาพแห้งๆเลยนะครับเสียงเครื่องก็ทำงานได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์HITACHIนะครับของHITACHIก็จะHITACHIนะครับ ที ซี เอ็ม นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ของพวกรถหกล้อสิบล้อบ้านเราหมดเลยนะครับเวลาดูแลรักษาก็จะค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเขาใช้เครื่อง ดับเบิลยู ศูนย์ หก ดี นะครับเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์หกล้อสิบล้อบ้านเราเลยนะครับ นะครับเสียงเครื่องของเขาก็ถือว่าทำงานได้นิ่มแล้วก็ปกติดีทุกอย่างเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมคร่าวๆของรถตัก แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อย สอง วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะลองมา test รถตัวนี้นะครับ ก็สามารถโทรนัดวันเวลาล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรด้านบนเลยนะครับ เป็นเบอร์โทรอัดโดยตรงเช่นเคยนะฮะนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ ในใจของใครหลาย ๆ คนด้วยนะครับคันนี้นะครับHITACHIนะครับเครื่องยนต์หกล้อสิบล้อบ้านเรานะครับ ดูแลง่ายนะครับบุ้งกี๋สองคิวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ สุดท้ายนี้ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ